ในที่สุดวันนี้คอมมูน้องคิโตะคังเงะมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เย่
ก็เป็นคอมมูคลาสสิกนะครับ เป็นเจ้าตัวหางไฟนะครับ หรือว่าซาแมนเดอร์
หรือชื่อญี่ปุ่น
หรือตัวคางเงะก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเรียกส่วนใหญ่ก็เรียกเป็นหางไฟกันนะครับ ก็วันนี้จะเป็นท่าคอมมูพิเศษปกติคอมมูนะครับ จะมีมา2รอบแล้ว รอบแรกเป็นท่าไฟอย่างเดียวเลยที่เป็น Blast Burn นะครับ รอบที่2เนี่ยเป็นคอมมูเหมือนกันแต่เป็นท่าแรกเป็นท่ามังกรก็คือ Dragon Breath นะครับ แต่คราวนี้ มันให้รวมท่าเลยก็คือท่าแรกเป็น Dragon Breath ท่า2เป็น Blast Burn รวมในร่างเดียวเลยนะครับ ใครสนใจก็โวเก็บไปใช้ได้เพราะถือว่าใช้งานดีเลยนะครับ แต่ถ้าอยากเก็บไว้พวกตีบอสเนี่ย ยังไงท่าแรกควรเปลี่ยนเป็นท่าไฟแหละท่า2ก็ Blast Burn เหมือนเดิมนะครับเมกามี2ร่างนะครับ เป็นร่างของไฟแล้วก็ร่างของมังกรนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกว่าเมกา X หรือ Y นะครับ
โอเคก็ขอให้คุณได้ใช้นี่แล้วกันนะครับไปละ
อย่าลืมโวเมกาด้วยนะ วันนี้ดัตคูณ3ด้วยนะ
มาเรามาลุย quest ด้านแรกกันครับผม quest ด้านแรกนะครับมี power up 10 ครั้งจับน้อง15 ตัวและโยนให้เยี่ยม5 ครั้งนะครับshiny ออกมาโกพัทจับให้ โอ้โกพัทจับให้เยี่ยมอยู่
ตัวนี้ดู shiny ด้วยโวเมกาได้
shiny ด้วย
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ขอบคุณโกพัทนะฮะน้องโกพัทช่วยฉันเอาไว้กดรับรางวัล quest หน้าแรกกันครับผม บอลแดง5 ลูกนะครับ ลูกอม20 เมตรลุ้น shiny ครับผม ไม่ได้ shiny ครับ390ครับ มาดูไอวีกันครับผม ไม่ดีเลย มากดรับรางวัลใหญ่ครับหน้าแรกกันครับ Stardust 2,000นะครับ เครื่องหอม1 อันครับ ลุ้น shiny ครับรางวัลใหญ่ไม่ได้ครับผม403ครับ มาเดี๋ยวมาดูไอวีกันครับว่าจะดีไหม ไอวี ไม่ดีเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest หน้า1นะครับเดี๋ยวเราไปดู quest หน้า2กันเลย quest หน้า2มีจับน้องคิโตะคังเงะ15 ตัวถ่ายโอน10 ตัวและแปลงร่างน้อง3 ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาแปลงร่างคิโตะคังเงะร่างแรกกันนะครับแต่วันนี้เสียดายหน่อยอาจารย์เราไม่อยู่นะครับ มาครับมาดูกันครับ ร่างหนึ่งน้องตัวเล็กๆนะครับร่างสองน้องจะเป็นยังไง ร่างสองรู้สึกน้องตัวใหญ่ขึ้นมานะครับผม รู้สึกไฟใหญ่ๆขึ้นมานิดหนึ่ง <laughs> กดรับรางวัลกันครับผม ลูกอม20 เม็ดครับ XP 1,000 ครับ รุ่นโปเกมอน shiny ครับผม shiny ไม่ออกครับร่างสองครับ685ครับ มาเดี๋ยวมาดู IV กันนะครับ จับได้แล้วครับผม ไม่ค่อยดีเลย รับรางวัลใหญ่กันครับผม Stardust 2,000 ครับ เครื่องหอม1อัน ขนมปัง1ชิ้นครับ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับสำหรับ quest หน้า 2 เดี๋ยวเราไปดู quest หน้า 3 กันเลย quest หน้า 3 คือขว้างบอลให้ได้เยี่ยม 3 ครั้งนะครับ แปลงร่างน้องร่าง 2 1 ตัวครับ แล้วก็ถ่ายโอนโปเกมอน10 ตัวนะครับ จากน้องที่มีกล้ามมีตัวใหญ่ขึ้น น้องจะเป็นอะไรครับ มารอดูกันเลย ในสุดน้องก็มีปีกแล้วนะฮะ <laughs> เรียกง่ายๆคือดิสดอนครับผม เท่มากเลยน้องคนนี้สามารถแปลงร่างเมกาได้ด้วยนะกดแล้วรางวัลกันต่อครับ ลูกอม 20 เม็ดครับ ผลลัพธ์ทองคำ5 อันครับ XP 1,500 แล้วรางวัลใหญ่กันครับผม Stardust 2,000 เครื่องหอม1อันครับ แล้วก็ล็อกเก็ตเอด้า1อันครับ quest หน้า 4 คือขว้างให้ได้ดี 15 ครั้งถ่ายรูปโปเกมอนประเภทไฟนะครับ แล้วก็ power up โปเกมอน 10 ครั้งนะครับกดรับรางวัลหน้า 4 กันครับผม ผลไพ่สีเงิน 5 อันนะครับ XP 1,500 Stardust 5,000 ครับผม มากดรับรางวัลใหญ่กันครับผม Stardust 2,000 ลูกอมประหลาด 3 เม็ดลุ้นโปเกมอน shiny ครับ ดิซาดอนร่าง 3 ครับผม ไม่ได้ shiny ครับผม แนะนำไม่ใช้ผลไพ่สีเงินในการจับนะครับ จะได้ลูกอมเพิ่มขึ้นนะครับผม น้องอยู่ไกลมาก จับได้แล้วครับผม มาดู IV กัน ไม่ดีเลย หน้า 5 นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ หน้าสุดท้ายแล้วก็แค่กดรับรางวัลนะครับ หินเมกา50นะครับ หินเมกา50หินเมกา50รวมเป็น150 เม็ดนะครับ ได้ฟรีๆมาเลย กดรับรางวัลใหญ่ครับผม Stardust 2,000 หินเมกา150 XP 3,000 ครับผม ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคอมมูนะครับ บัตรราคา 19 บาทกับคอมมูฮิโตคังเงะนะครับผม วันนี้ได้ shiny มาทั้งหมด 3 6 9 12 13 14 วันนี้ได้ shiny มาทั้งหมด 14 ตัว ก็ถือว่าเยอะมากนะสำหรับกิจกรรมคอมมูรอบนี้นะครับ ส่วน IVDD นะครับ ตัวแรกวันนี้ IV ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ได้อยู่ <laughs> แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์ครับ ได้ shiny นี่คือดีสุดสำหรับวันนี้แล้ว <laughs> ได้แค่นั้นแหละชีวิตก็ยังไม่ค่อยสมหวังอะไรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Raykuzaki ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบายอะ มีเด็กหลับคนนึงนะ